เครื่องซักผ้าฝาหน้าขนาด 10.5 กิโลกรัมครับ 1,400 RPM รุ่น FV 14505 S3V แบรนด์ LG ครับ เพิ่มความจุของการซักขนาดเครื่องซักยังเท่าเดิมช่วยให้คุณประหยัดพื้นที่มากขึ้นนะครับ
โอ้โห หยอดไปแบบนี้
ใช้งานแทนด้วยครับด้วยประตูแบบกระจกนิรภัยนะครับ รักษาความสะอาดของถังซักได้ดีด้วยถังซักสแตนเลสนี่
ครับ
23,990 บาท
ว้าว Bosch นะ8/5 กิโลกรัมซึ่งไม่ใช่ซักอย่างเดียวใช่ไหมเขาเป็นซักอบพี่แบงค์
พิเศษยังไงเรามาชมกันแกนถังซักแบบโค้งมนครับ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับ
เป็นรูปคลื่นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซักเนาะ Eco Silent Drive นะครับ มอเตอร์แบบพิเศษช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำงานเงียบกันอยู่ที่ 29,990 บาทครับ ตู้เย็น side by side ขนาด 21.8 คิวครับ รุ่น ESE 6645A นะครับ BTH จากแบรนด์ Electrolux คร
ว้าหมักน้ำต่างๆหรือขวดขนาดแบบใหญ่ๆหน่อย
บ เครื่องดื่มนะครับที่คุณ
ใช่
อยากจะชิล
ที่พี่แบงค์ชอบใช่ไหม
แน่นอนครับผมนะเราก็ไปด้วยกันครับ
<laughs> นะฮะก็คือเก็บได้หมดเลย
<laughs> ครับ
ไวน์อะไรต่างๆ
ครับผม
ขวดยาวหน่อยจากตรงนี้ได้เลยเนาะพี่แบงค์นะฮะแล้วก็เก็บผักผลไม้ต่างๆมีครบนะตัวนี้
ใช่นะครับ
door alarm ช่อง freeze ช่องแช่แข็งต่างๆมาครบเช่นเดียวกัน
38,990 บาทครับ ตู้เย็น side by side GNT 517 XGB ขนาด
ครับ
18.5 คิวครับ
ฟรึบนะฮะเปิดมาเลย
โอ้น่านะ นี่ดู inside เขา
เป็นยังไงภายในมีอะไรพิเศษอีกพี่แบงค์ตรงนี้
Active Flash Blue Light แสงสีฟ้าครับ ช่วยคงวิตามินซีในผักและผลไม้ให้นานขึ้นนะครับผมคุณประโยชน์ในอาหารของเรานะครับ 34,990 บาทกับตู้เย็นรุ่น NRBX 421 BPST 13.5 Q แบรนด์ Panasonic ครับ
นี่นะฮะ
Inverter Compressor ครับ อย่างมีระบบ Inverter เนี่ยช่วยปรับการทำงานให้มีประสิทธิภาพที่เหมาะสมอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
Silver Ion ครับ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ถึง 99.9% 15,790 บาทครับ
ตัวสุดท้ายของเราก่อนกับตู้เย็น
นะครับ
7.3 คิว HRF THM 20NS จาก Haier
Haier ชั้นวางเป็นกระจกนิรภัยแบบแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม นะครับ ไฟ LED ให้ความสำคัญนะครับในทั้งตู้นะครับจำหน่ายอยู่ที่ 7,490 บาทครับ LED 70 นิ้ว 4K Android ครับ รุ่น 70A6500G แบรนด์ Hisense ครับ HDR 10 Plus Dolby Vision HDR Ultra View Wide Angle เปิดมุมมองกว้างนะ รับชมภาพได้อย่างคมชัดในทุกมุมมองนะครับ ไม่ว่าจะท่านจะนั่งดูอิริยาบถไหนนะ 27,900 บาทครับ
LED Backlight 55 นิ้วนะฮะ กับ Ultra HD ใช่ครับ
แบรนด์ชาร์ป
เป็น Smart TV นะครับ รองรับครบเครื่องเลย Netflix YouTube Prime Video Web Browser Chromecast Built-in มีมาให้ครบนะ เพราะฉะนั้นการใช้งานแบบ smart มาครบ แล้วก็ 4T พี่แบงค์ครับก็จะเป็นตัวกลางสำหรับ Sharp นะ
15,490 บาทครับ
LG นั่นเองนะครับรุ่น 48A1 PTA นะครับสำหรับใครหาจอ OLED อยู่นะครับที่การดู contrast content ต่างๆนะฮะเวลาเป็นสีดำหรือแม้แต่สีสว่างต่างๆ คุณจะได้รับชมแบบโอ้โห
ภาพสมจริงเลยอ่ะ
เข้าถึงเลยใช่ครับพี่แบงค์ครับ แล้วก็
คมชัดมากเลยครับผม
ใครชอบเล่นเกมนะฮะ LG ตัวนี้เนี่ยสามารถ
พี่แบงค์ครับผม
จัดโปรได้ เพราะว่าอย่างแรกเลยหลายๆท่านยูทูบเบอร์เอาไปใช้กัน
ครับ แน่นอนครับอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมไม่พลาดไม่พลาด
นะฮะ 29,990 บาทกับ 55 นิ้ว LED 55P 615 จาก TCL ครับ
Self Light OLED นะครับ สร้างความดำสนิทเนาะโอเคใช่
นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นในเรื่องของความเป็น smart นะฮะ แล้วก็ใช้งานได้เลย
13,990 ครับลู่วิ่งไฟฟ้าครับ 1.75 แรงม้า รุ่น 3301 EAI แบรนด์ OMA ถึง 36 โปรแกรมนะครับผม แล้วก็อีก 3 โปรแกรมผู้ใช้สร้างเองได้นะครับ ครับ อยู่ที่ 17,900 บาทครับ